ค่ะ
เข้ามาทำอินดีมเนี่ยมันยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ มีโค้ชมีที่ปรึกษาจับมือเราทำค่ะ
อ๋อ ตอนมาตอนแรกพี่อ้วนทำอะไรเป็นมั่ง
ไม่เป็นสักอย่างเลยค่ะ
อืม
เริ่มจากศูนย์หมดเลย
เหรออืมตอนนี้เป็นไง
เริ่มเริ่มเป็นแล้วค่ะ
เห็นว่าปิดสมัครคนมาได้ด้วย
ใช่ค่ะ
คนแบบไหนคนรู้จักคนไม่รู้จัก
คนในออนไลน์ค่ะ
คนในออนไลน์เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วคนในออนไลน์เขาไม่รู้จักเราแล้วทำไงเขาถึงมั่นใจในตัวเรา
เพราะว่าเราเชิญเขาเข้าห้องเพราะว่า ทางไลน์
อืม
เพราะว่ามีพี่ๆที่มี ประสบการณ์ในการทำอินดีมมาบรรยายข้อมูลที่ชัดเจนและครบถ้วนค่ะ
อืมคือเป็นเครื่องมือให้เราเลย
ใช่ค่ะ
พี่อ้วนก็โฟกัส ตามเลยว่าเอ้ยวันนี้มีคนสนใจก็พาเข้าไปฟังในกลุ่มไลน์
ใช่ค่ะ
ก็จะมีโค้ชมีคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยมาช่วยคุยให้
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราทำธุรกิจง่ายเลย
ง่ายมากๆเลยค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าเรามีโค้ชมีที่ปรึกษาเราก็ให้ที่ปรึกษาคุยให้ค่ะ
พี่อ้วนครับมีคนที่ดูคลิปเนี้ยเราก็อยากจะเข้ามาทำอินดีมพี่อ้วนอยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมครับ
ค่ะก็อยากให้เปิดใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีแผนรายได้ใหม่ที่ได้เยอะได้เร็วกว่าเดิมค่ะ ก็อยากให้มาทำกันเยอะๆนะคะเพราะว่าอินดีมตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะสามารถสร้างอาชีพรายได้เสริมปลดหนี้ได้หมดเลยค่ะ